สำหรับในต่างประเทศเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนางานวิจัย เรื่องของลิขสิทธิ์ทางปัญญา หรือแม้แต่เรื่องของสิทธิบัตรมากพอสมควรเลยทีเดียว แต่สำหรับเมืองไทยนะคะ เรื่องเหล่านี้ยังถือว่าใหม่มากๆอยู่ แล้วคนไทยก็ไม่ค่อยสนใจด้วยค่ะ ก็ยังถือว่าต้องมีการอธิบาย แล้วก็การให้ความรู้กับคนไทยมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ศักยภาพคนไทยสู้ต่างชาติมันไม่ได้
ไม่ เพราะว่าอะไรอะคะ
ไม่ได้เพราะว่าคนไทยทั่วไปในในประเทศเราเนี่ย คนไทยทั่วไปเป็นคนไทยที่ ขี้อาย แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออก ในทางที่ถูกนะ
อืม
อ่า แล้วคนไทยมักจะรอพวก ถ้าพวกไม่มากก็ไม่ไม่ลากไป
อืม
คนไทยมีน้อยคนที่จะกล้า stand out ขึ้นมาตะโกนดังๆว่าเอ้ยอยากจะทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนไทยน้อย นักเรียนไทยเนี่ยไม่ค่อยถาม
ค่ะ
ผมไปเรียนที่ที่ต่างประเทศมาเนี่ย มันก็ถามกันเยอะแยะคนต่างชาติ เออแต่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยกล้าถาม
อืม
คนไทยมักจะกล้าในสิ่งที่ไม่ควรกล้า แต่ในเรื่องที่ต้องกล้าครับไม่อยากจะทำกัน
อืม
ศักยภาพเราแพ้เขาตรงนี้ ระบบการศึกษาเรามันไม่ไม่เอื้อ แล้วก็มาบวกกับ
อืม
infrastructure โครงสร้างการศึกษา โครงสร้างทางไม่แต่เรื่องวิทยาศาสตร์นี่เรื่องใหญ่
อืม ค่ะ
เราล้าหลังมาก
อืม
ทั้ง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 ศักยภาพเราไม่พอครับ ทั้งโครงสร้างเราไม่ดี นักวิจัยเราจริงๆอ่ะมันเก่ง
ค่ะ
ผมต้องพูดว่า คนที่มาทำงานเป็นนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ในบ้านเราเนี่ยเก่งๆเนี่ยมีเยอะ แต่ว่าไม่มีโอกาส ต้องต้องให้โอกาสพวกเขา ผมมองว่าที่รัฐบาลชอบออกไปทำรถโชว์ โอ้โหเชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนในประเทศ เพื่อให้มาผลิตอยู่ในประเทศเรา ก็พูดง่ายคือมาแย่งกันกินแย่งกันใช้ มาแย่งกันทำให้เกิดมลพิษในประเทศเรา โอเคไอ้แบบที่ไปชวนนักท่องเที่ยวเข้ามานั่นก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่ง โปรโมทสินค้าก็ไปขายนั่นก็เป็นแบบหนึ่งแต่ไอ้การที่จะไป โปรโมทเทคโนโลยีเนี่ย ผมไม่เคยเห็น ผมคิดว่า เราคงยังไม่เคยทำหรือถ้ามีคนทำก็คงจะเป็นทำแค่ผู้ประกอบการทำเอง โดยที่มี ความสนับสนุนความร่วมมือ ที่มันดีๆจากรัฐบาลจากราชการ ในขณะที่ ถ้าเรามองกันโดยโดยเนื้อแท้เนี่ย การที่เราขายเทคโนโลยีเนี่ย โอเค แน่นอนเราได้เม็ดเงินเราได้กำไร แต่เราไม่ต้องแลกกับ มลภาวะที่มันเกิดขึ้นในประเทศเรา ไม่ต้องแลกกับทรัพยากรซึ่งนับวันมันก็มีจำกัดมีน้อยลงเรื่อยๆไอ้การที่เราคนไทยไปซื้อโน้ตฮาวคนอื่นมาใช้นี่ ผมว่าเราเห็นกันจนชาชินละนะฮะซื้อ licensing ซื้ออะไรเงี้ยไอ้การที่คนไทยจะ licensing ออกไปให้คนต่างชาติเนี่ย น่าจะได้รับการสนใจบ้างได้แล้ว ผมพูดอันนี้ก็คือ ตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมได้ลงมือแล้วก็มีได้รับผลสำเร็จบ้างแล้วเพราะงั้นผมไม่ต้องการ ผมอยากจะให้นักวิจัย เก่งๆผมว่ามีอีกหลายร้อยหลายพันคนในประเทศเราเนี่ย ได้ได้ได้โอกาสได้รับโอกาสที่จะนำผลงานของพวกท่านเหล่านั้นเนี่ยออกไปสู่ ธุรกิจระดับโลกได้บ้าง ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้นักวิจัยที่ ถ้ามีโอกาสได้ฟังนะถ้าแกมีเวลามาฟังนะ
ค่ะ
ก็ให้ให้มีกำลังใจ
อืม
วันหนึ่งโอกาสมันมี วันนี้เนี่ยมีอยู่อย่างเดียวคือเราต้องอดทนโดยเฉพาะงานที่เป็นงาน
ค่ะ
Research and Development เนี่ยงานวิจัยพัฒนาเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งคุณต้องมีความ อดทน คุณอย่าใจ ใจแมวคุณอย่าถอดใจง่ายๆคุณต้องอดทน แล้วอันนี้มัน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  มันตายตัวเบสิกแล้วคุณต้องทำงานหนัก
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องรอโอกาส ถ้าโอกาสมันยังไม่มาสักทีคุณต้องหาทางสร้างโอกาส
อืม
งานวิจัยที่เรามีประมาณห้าตัวเนี่ยโอกาสยังไม่มีเราจะหาจังหวะถ้ามันมีโอกาสมีเทรนด์มาเมื่อไหร่เราก็จะไขก๊อกออกมาใช้
อืม
ตอนนี้ก็ทำใส่ท่อไว้ก่อนทำใส่แท้งไว้รอก่อน
อืม อือฮึ พอจะบอกได้ไหมคะว่าความฝันในอนาคตที่พี่อยากจะทำอีกคืออะไร
ก็คงจะทำวิจัยต่อไป แล้วก็เอาเรื่องที่มันเป็นประโยชน์มากขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งแวดล้อมก็มีอยากทำเรื่องอาหาร
สิ่งแวดล้อม เหมือนเดิม อืม
อยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอยากทำอยากทำอาหารอยากทำ ทำพลังงาน แต่คงไม่มีปัญญาไปทำเรื่องยารักษาโรค
แต่ก็คือมองเรื่องการพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับใช่
เรื่องราวของหนึ่งคนไทยในสยามในวันนี้คงทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าการพัฒนางานวิจัยของชาวไทยให้โด่งดังไปไกลทั่วโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะแต่ต้องใช้ทั้งเรื่องของความมุมานะความบากบั่นแล้วก็ต้องเรียกว่านะคะรวบรวมทั้งกำลังใจหลากหลายรูปแบบแต่วันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จแล้วก็หวังว่าเขาจะมีผลงานดีๆนะคะมาฝากพวกเราอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วล่ะค่ะสำหรับรายการหนึ่งคนไทยในสยามรายการทำให้คุณผู้ชมรักและก็ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยมากยิ่งขึ้นกลับพบกันได้ใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะทางสถานีโทรทัศน์สปริงนิวแห่งนี้วันนี้ดิฉันลาไปก่อนอย่าลืมนะคะว่าคนไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะสวัสดีค่ะ